สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมเดี๋ยวจะพามากินปลาเผากันหน้าเด็ดอร่อยเลยนะครับผม โอ้ปลาเผามันนี่สองตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง ฮ้อน นี่เฮ็ดกินกับหมูกับเต่ากับทีมงานนะครับผม ฝากติดตามเลยนะครับเดี๋ยวมากินน้ำกันเลยครับพี่น้องยังกินเลย
ประมาณประมาณบ่เกินบ่เกินสองเจ็ดนี่ละ
มื้อนี้ได้เมนูปลาเผาวะดิ โอ้ เมียโทรมาบอกว่าขอขึ้นเว้นตัวในเด้อนะ ก็เลยได้ปลามากินครับพี่น้องโอ้ตาเสียบครับ ปลาเผาครับมื้อนี้ครับ
โอ้ยตำมาเด้อปลาเผา
อ๋อกูละตาเสียบครับเด้โต เหยียบไปน้ำ แต่เหยียบมานี่เบิดจะขวดแล้ว นะตบแปะๆปานเชฟกระทะห้าง ทางเงิน สุกแล้วเตี้ยคลิป อ่า
ไม่รู้ เด็กกินไม่ได้หรอก
เบิ่งปลาเผากินปลาเผาแซ่บๆ อ่ะ เบิ่งเอาน้องเอเลี่ยน
ไม่เค็ม
อื้อหือ ปลาเผาไหม
อืม
เอาเบิ่งยอดให้ไร มักกะยอดมักกะเสียด ตำบักฮุงปีมือทิดแปงอีกแล้วครับเดี๋ยว เจอกันเลย แซ่บๆเลยอ๋อ อืม อร่อย
มันปลาเผาอร่อยอ่ะ
สุดยอด ปลาเผาเป็นยังไงเดี๋ยวระวังก้างนะ
อร่อย
อ๋อเผื่อ ปลาเผื่อระวังก้างระวังก้างอือหือ สุดยอดมาเลยครับผม
กะหล่ำปูด้วยเนี่ยกับกินกับหลานแซ่บๆบกระดัวมันมีปลาแล้วก็มีกะหล่ำปลูก้เองนะสวนจากสวน
โอ โหนะ พันนะไม่อาโชว์กระหล่ำเนี่ยเนาะใช้ใช้กระหล่ำปลูกเองเป็นยังไงกระหล่ำปลูกเอง
อื มครับ อืม
ไม
แน่นแน่นแน่น
่แน่นเองติ่งเลยพุ่นนะ
ปลอดสารใส่ตะกี้ขี้ไก่กับขี้วัว
ตกแรงมากกินเขากับลูกกับหลานครับกินกับลูกกับหลานคนนะแม
ยังไง่วะ
หลานสาวเพิ่นนะเอลินนะ ฮะ นี่นะใส่ต่างคนต่างใส่เอาใส่เอาเลย อืม หลานกับพ่อหลาน
นะ
หน้ากับพ่อหน้า เชฟกับพ่อเชฟปุ่นนะ
อร่อยไหม
ปุ่นนะไป ทั้งหลัง
เอาเอา
เฮ็ดคอน
มาครับวันนี้ครับโอ้กินน้ำกันครับ ไก่สิเบิร์ดแล้วเด้พี่น้อง
ได้เช้ามาเด็ด
บ้านนี้ไก่สิเบิร์ดแล้ว
ไม่อีหลีเห็นเลมไปได้
ขันมืออื่นผู้ใดอยาก
ไปเฮ็ดคอน
พูดมืออื่นนี่ มือรุ่นหรือว่าเบิ้งคลิปนี้แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆครับผม ผู้ใดอยาก ได้เมนูหยังบอกได้เลยครับเดี๋ยวบอกแปงจัดให้ครับผมเดี๋ยวทิดแปงจัดให้ใครว่าไปอยู่หลังอายุก็ได้ไป
อย่างนี้
อืมตามผมเสียบแล้วอ่า เจอกันกับคลิปถัดไปนะครับบ๊ายบาย
โอเค
ระวังระวังวิ่ง